สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆป้าๆนะอานะคะพ่อแม่พี่น้อง หายไปตั้งนานเนาะ แล้วมันด้วยสถานการณ์โควิดอะค่ะบางร้านเขาก็ปิดนะคะแล้วบางร้านเขาก็แบบว่านั่งทานที่ร้านไม่ได้แต่จริงๆวันนี้ทรายก็จะแบบซื้อกลับบ้านนะคะเป็นร้านอาหารใต้ค่ะร้านอาหารใต้น่าจะในตำนานเลยแหละ น่าจะเปิดมานานไม่ต่ำกว่า20 ปีนะทรายว่าเนี่ยตอนนี้ทรายอยู่หลังดิฟเฟอร์นะคะ ดิฟเฟอร์ที่เป็นผับอะค่ะเฮ้ยเขาเรียกอะไรนะ ไม่รู้อะเป็นสถานบันเทิงเนาะ เคยมาเที่ยวอยู่ค่ะสนุกดี ตรงนี้น่าจะเป็น เส้นข้างหลังอะค่ะ แล้วจะเป็นร้านอาหารชื่อร้านคนคอนนะคะ คือเปิดมานานมากกินมานานมากจริงๆที่ชอบคือขนมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขามีอะไรขายบ้างเนาะ นี่นะคะร้านอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ด้านหลังดิฟเฟอร์ รวยเบอร์ก่อน นี่นะคะเปียกปูน ใส่ถุงค่ะใส่ถุง แล้วก็หมูคอนโด2 ชิ้นนะคะ เอาอะไรอีกพี่วะ
สองชิ้นเนี่ยหั่นรวมมาเลย
รวมเลยค่ะ โอ้ยมองไม่เห็นต้องเงาบัง โอ้
อันนี้หมูเนื้อครับ
แกงไตปลา มองไม่ค่อยเห็น เปียกปูนเจอเปียกปูน เปิดแต่เช้ามากเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะราคาอาหาร ปรับมานานแล้วยังไม่ขึ้นเพิ่มนะ ไปร้านอื่นนะถ้าไม่ใช่คนนี้นี่คือร้านอื่นแล้วนะ <laughs> โอเค นี่หมูกะปิ มุมนี้ได้อยู่นะ หมูคอนโด นะ นี่แหละของอร่อย signature ของร้าน
เนี่ยถ้าไม่โทรมาก็ได้นะ
<laughs> โทรมาจอง ต้องโทรมาจองนะคะไม่งั้นไม่ได้กิน
คือจะวางชิ้นเล็กไว้หน้าชิ้นใหญ่ๆไว้
อ๋ออ้าว
ไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นเขาวางชิ้นเล็กอยู่บน
<laughs> เหรอ
แต่นี้ถ้าใครมาช้าจะได้ชิ้นใหญ่
อ๋อเหรอ
ใช่
จริงเหรอพ่อ
เนี่ยจะวางชิ้นเล็กๆ
เนี่ยมาช้าเนี่ย
พ
<laughs> มาช้าเลยได้ชิ้นใหญ่เลย
อ อันนี้
เล็กลงมาหน่อย
<laughs>
พอเหลือเนี่ยจะเหลือแบบเนี้ยนี่เล็กๆเนี้ยนี่เหลือ
นี่เขาร้านนี้เขาใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน
นี่เหมือนไก่นี่นั่นเนี่ยถ้าข้างล่างก็เล็กแล้ว ข้างบนเนี้ย
<laughs> อ๋อ เมื่อสักครู่นะคะได้ไปคุยกับ คุณแม่นะคะ เจ้าของร้านเนาะเขาบอกว่าเดี๋ยวช่วงประมาณ ต้นเดือนหน้าเขาจะย้ายร้านแล้วค่ะ น่าจะย้ายไปอยู่ร้านที่ทำเลดีขึ้นนะคะ แถวพัทยาสาย3เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย ร้านเขาตั้งใหม่ หรือ เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวทรายจะไปเก็บภาพมาฝากอีกทีนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนแน่อะไรอย่างนี้เนาะแต่ตอนนี้มา อุดหนุนเขาได้นะคะ อร่อย